ท่านประธานกรรมการบริหารหนี้ค้างระดับธนาคารและก็กรรมการทุกท่านครับกับผมนายสุยุทธจันหอมพนักงานวิเคราะห์สินเชื่อแปด ฝ่ายฝบนครับ จะนำเสนอ ลูกค้าที่จะเสนอตัดหนี้ศูนย์รายกรณีที่คดีนะก็คือเกษตรกรโอ้โหดอกเบี้ยแม่งเยอะจริงๆเนาะ ปัจจุบันซึ่งลูกค้ามีโรคประจำตัวไม่สามารถทำงานหนักได้มีภาระต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานสองคนเนี่ยของออนไลน์มีรายได้เดือนละพันแปดพันบาท
ฮัลโหลเออถ้าพี่จะเป็น
ปัจจุ
ไอ้ผ้าผ้าตัดนี่เขาเปลี่ยนกรามมีมีไหมผ่าตัดเปลี่ยนเปลี่ยนกราม ในภาษาแพทย์ปะ อ๋อแล้วแล้วกรามเขาเรียกอะไรอะ เขาเรียกกรามไหมวะ เรียกกราม อ๋อเรียกกรามอืมถึงผ่าตัดเปลี่ยนกรามนี่ เขาเรียกกรามมันทำไมเรียกตัวอื่นนะ กราม เออ เออเออ เอาเราไม่รู้มาท่ามนี่ ไม่ไม่นี่นั่งทำงานอยู่ถึงทีนี้ต้องใส่ว่ามันต้องผ่าตัดเปลี่ยนกรามนี่มันมีไหมคำพูดนี้ มีอ่ะเออเออเออโอเค เออไม่หนังนะ